ของปล่อยให้เจ้าของแบรนด์มาแล้วมายัง มาแล้วนะ
อ่ะขึ้นเลยนะฮะ
เดี๋ยวอ้าวมาขึ้นเลยขึ้นเลย
เอาขึ้นเลย มาเลยครับ
โอเค มาทุกคนมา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 ขอโทษทีครับ
มา
สวัสดีครับโอ้โห นี่แม่ค้านี่แม่ค้าใส่แมวเหรอเนี่ย
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
แบบเลิศมากเลยอ่ะทุกคน ดูดิ
สวยมาก
ว้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือทรายแมวแอนดี้ค่ะแอนดี้ค่ะ เป็นทรายแมว bentonite ค่ะ ตัวนี้จะเป็นทรายแมว
ฮะ
bentonite ที่
ขอราคาก่อนเลยนะ
ฝุ่นน้อยกว่าค่ะ ยี่ห้ออื่นๆนะคะ
อ่ะ
แล้วก็กลบกลิ่นได้ดีค่ะมีสองกลิ่น
พี่ขอราคาเลยมาเดี๋ยวคนจะได้กดตะกร้าได้ทัน
ราคาปกติเต็มขายอยู่ประมาณ ห้าสิบเก้า บาท หกสิบเก้า บาทค่ะแต่ว่า
ราคาห่อหนึ่งนี่ห้าสิบเก้าบาท
ค่ะ หกสิบเก้า
ปกติ
บาทค่ะ
หูยปกติก็ถูกมากแล้วนะจริงปะเนี่ย
ค่ะ
นี่ห่อนี่นี่ปกตินะ
แต่ว่า ใช่ค่ะ อันนี้คือทำราคาให้ไลฟ์ของทางคุณกันแบบดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ราคา
เหลือเท่าไหร่
สามสิบห้า บาท
เฮ้ย เฮ้ยเป็นไปได้ไง ห่อใหญ่มาก
กดกด
เฮ้ย
แอนดี้
เฮ้ยเจ้าของเฮ้ย
โอ้ทรายแมวแอนดี้ครับ
เฮ้ย เจ้าของโคตรโหดให้ใจมากเลยอะ
นะครับ
จากห้าสิบเก้าเหลือสามสิบห้าทุกคน
เฮ้ย
กดตะกร้า
สามสิบห้าบาทฮะ
โอ้ยสามสิบห้าบาททรายแมวคนมีแมวผมว่าอันเนี้ยถูกมากเราหาแบบนี้ได้ที่ไหนเนี่ย
ครับ
ห้าลิตร
แบบทำให้ดีที่สุดในไลฟ์นี้เลย
เฮ้ย
เฮ้ย ด้านหลังอะ ด้านหลังก็มีคนบอกว่าขอซื้อสักร้อยถุงได้ไหมเนี่ย
ได้ไหม
เฮ้ย แบบ
จัดให้จัดให้
มาแรงมากทุกคนตะกร้ามายังอะ
ตะกร้าขึ้นฮะ
กดตะกร้า
ตะกร้าเลยค่ะ
ทุกคนกดตะกร้าสามสิบห้าบาททรายแมว
มีค่าส่งไหมฮะ
ถูกมาก
ค่าส่งยังไงอ่ะ
แล้วคนนี้เคี้ยวมาก อยู่มาสองวันสี่สิบห้าสิบแบรนด์ไม่ซื้อ มาซื้อทรายแมว
เออ
คนนี้เคี้ยวมาก ซื้อทรายแมวคนนี้เคี่ยวมากด้วยเหรอ
ผม พี่ น้ำหนักกี่กิโลอ่ะอันเนี้ย
ห้าลิตรค่ะ
ห้าลิตรโห
ห้าลิตร
เป็นก้อนดีด้วยนะคะ
สามสิบห้าบาท สามสิบห้าบาทมันหาได้ไหมอะอย่างเงี้ยทุกคนกดตะกร้า
ใช่ค่ะ ห้าลิตรค่ะ
มาเลยมาเลยมาเลย
อันนี้คือเรียกว่าทาสแมว ทาสแมวต้องกด
หาไม่หาไม่ได้แล้ว
แล้วก็จับตัวเป็นก้อนได้ดีด้วยค่ะ
อืม
หาไม่ได้แล้ว
อันนี้ให้ดูนะคะ
อ่าให้ดู
นี่เลยนะคะ
อ๋อ
เฮ้ย
เห็นไหมมันจะเป็นก้อนแบบนี้เลยนะทุกคน
ตะกร้าอยู่ไหนตะกร้าอยู่ไหนมายัง
พอถ้าน้องฉี่ลงไปปุ๊บนะคะ
เท่าไหร่แล้วตอนนี้
มันจะจับตัวเป็นก้อนภายในหนึ่งวิ
จ๊ะ อ๋อมาใส่แมวสำหรับคนที่รักแมวมาสำหรับคนที่รักแมวกดตะกร้าจากห้าสิบเก้าเหลือสามสิบห้าโอ้ย
มาครับ สามสิบห้าบาท สามสิบห้าบาทเท่านั้นฮะ
สามสิบห้าบาท
ทาสแมวต้องกด
ค่าส่งเท่าไหร่
ส่งฟรีไหมคะ เห็นตะกร้า
เฮ้ย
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 ส่งฟรีค่ะ
จริงไหมเนี่ย
จริงป่ะ ตะกร้าไม่ฟรีไม่ฟรี